ลูกค้ามีโต๊ะหรือยังคะ ยัง ลูกค้ากี่ท่านคะ สี่ สี่ท่านนะคะ ตอนนี้ทางร้านจะมีทำเป็นโซนซุ้มส่วนตัวแบบนั่งเก้าอี้รอเคลียร์โต๊ะค่ะลูกค้าแล้วก็จะเป็นโซนห้องแอร์ค่ะนะคะ
โอ้มันเลิศมาก
นั่งชนะได้เลย ซุ้มเขาเป็นแบบกระจก
ไหน
ล้อมไว้โคตรดี
อืม โคตรดีนะ
เราเล่นอัน อันเดิมนี่นะอันที่เราเคยเล่น
ชื่นชมกันอย่างนี้แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถาม
มาเปิดกันเลยนะคะ
เปิด
กลัว
เปิดกว้างๆหน่อย
ปลาเต็มเลย
มีปลาไหม
อืม อันนี้คือดี เขาจะไปถ่ายตรงไหน
ตรงไหน ตรงไหน ไปถ่ายรูปตรงไหน ไป
ได้ค่ะก็ลูกค้ากดในระบบไม่ได้ค่ะแก้วก็จะ
อ่ะถ่ายรูปให้ ให้เป็นหนึ่งกับน้องไหม หนึ่ง สอง สาม สวยมาก
เราจะไปกับพี่เอ้า ถ้าถ้าพี่เขตมาตกแน่นอน นี่มันนั่งตรงไอ้นี้